ตอนนี้อก็จะให้ดูแก๊สนะครับไม้มันกลายเป็นแก๊สแล้วจะให้ดูว่ามันพ่น อ ไปอุดช่องไว้ช่องที่อเจาะท่อละ60รูนะครับท่อเนี้ย2นิ้วเนี่ย60รูเนี่ยอเอาดินอุดเข้าไปในท่อ เพื่อจะให้สนิทแต่มันก็มีรูรั่วนิดหน่อยมันก็เลยเข้าไปอย่างนี้ นะครับจริงๆท่อที่จะพ่นใหญ่เนี่ยมันไม่ยอมพ่นแต่ไอ้ท่อที่ทำไว้เนี่ยมันกลับสำเร็จเนี่ยครับมันสำเร็จ แก๊สมันออกมาจากรู แก๊สมันออกมาจากรูนั่น พ่นเริ่มพ่นออกมาจากรูแล้ว ก็อยากจะดูว่าแก๊สมันพ่นออกมาจากท่อนี้ได้ไหม แล้วตรงท่อตรงนี้ก็ไปปิดไม่สนิทอีกเดี๋ยวหาผ้ามาปิดดีกว่า ฝานี่มันปิดไม่สนิทครับเนี่ย หาอะไรมาผูก ครับระบบน้ำมันออกก็ปิดไปหมดแล้วนี่น้ำมันยังเหลืออยู่เลย น้ำมันลิตรหนึ่งไม่หมดนะครับ ในขวดก็ยังเหลืออยู่ ในขวดก็ยังเหลืออยู่นี่ ในขวดก็ยังเหลืออยู่ มันพืชเก่า ไม่หมด ก็จุดบ้างไม่จุดบ้างนั่นแหละ แต่ทีนี้อ๋อเอากางเกงเปียกเปียกชุบน้ำฝนน้ำฝนไม่ใช่ชุบน้ำหรอกน้ำฝนมันเปียกอยู่แล้วก็เลยปิด เพราะว่าไอ้ฝาเนี่ยมันคุณภาพยังไม่ดีปิดไม่สนิทได้ ต้องปิดไม่ให้แก๊สรั่วย้อนมาเลยเสียดายมันให้แก๊สพุ่งไปในเตาอย่างเดียวครับไม่ให้แก๊สรั่ว จะได้ดูว่า มันจะสามารถ พ่นแก๊สเข้าในเตาได้ไหมไอ้ปล่องเนี้ย ปล่อง4 นิ้วเนี่ย ปล่อง4 นิ้วที่จริงอ่ะจะต้องทำรถเป็น2 นิ้วแบบนี้ เนี่ยครับ ไฟออกก็ ก่อน้อยลงแล้ว เดี๋ยวใส่เข้าไปอีก ยังไงก็ต้องก่อไปก่อนครับ ก่อไปก่อนเพราะว่าแก๊สเมื่อกี้มันพ่นแล้วมันหายแล้ว มันพ่นน้อยมันพ่นน้อยไงไอ้ตรงช่องนั้นมันพ่นน้อย ก็ต้องเติมไปอีก ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันจะสามารถพ่น ท่อเนี่ยพ่นแก๊สได้เมื่อไหร่ ถ้าพ่นได้เมื่อไหร่ก็สำเร็จ พ่นไม่ได้ก็คือมันยังไม่สำเร็จเนี่ย มันยังแก๊สยังไม่พ่น แต่ควันน่ะ พูดถึงว่าควัน ของไอ้น้ำส้มควันไม้ของไม้ที่คายตัวเป็น ไม้มันเผาตัวเองอะมันเริ่มเผาแล้วล่ะ มันเริ่มเผาแล้วก็มาดูได้จากตรงนี้ ดูได้จากตรงนี้ก็คือถังน้ำส้มควันไม้อเนี่ยเต็มถังแล้ว เนี่ย มันเต็มแล้วมันล้นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบมาตักแล้ว คือ ดูความยาวของไม้นะครับ ไม้นี่1คืบ2คืบ3คืบเนี่ยประมาณ3คืบนี่มันจะแค่ไหนนะ นี่ เห็นไหม2คืบกว่า มันเป็นน้ำส้มควันไม้หมดแล้วครับ นี่คือไอน้ำส้มควันไม้ที่มันออกมาจากถัง จะต้องตัดน้ำส้มควันไม้แล้วครับ ต้องตักอยู่แล้วเพราะว่า มันคายเป็น ไม้มันคายละคายตัวไอ้ไม้ที่เราเผาถ่านนะครับ มันกั่นตัวเป็นน้ำส้มควันไม้เหมือนตอนนั้นแหละ ตอนที่อเผาตอนแรกอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วฝนมันมาไง เมื่อวันก่อนนะ ฝนมันมาหยุดไปครั้งแรกอ่ะครั้งแรก พอครั้งที่สองอไม่ได้เปิดดูอย่างนี้ ฝนก็มาอีกมาครั้งที่สองก็คือเมื่อวาน เตานี้เผาหลายครั้งครับ เผาเผาหยุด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 เผาเผาแบบนี้แหละ ก็ทุกคนก็อยากดูครับว่ามันจะเป็นถ่านไหม กับ เพราะเตานี้เตาขนาดใหญ่นะครับ เตาขนาดใหญ่ไม่รู้ว่าไม้ข้างในจะเป็นยังไงออกมาเป็นถ่านหรือว่าจะเป็นยังไงครับ ทุกคนก็อยากจะรู้ แล้วก็ท่อไอความร้อน หัวเตาอก็เอามาแล้ว ส่วน ตรงนี้ ตรงถังอัดควันเนี่ย หรือว่ากันน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะ ถังกันน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับเรียกได้ตรงนี้น้ำเนี่ยร้อนมากแล้วเนี่ยอุ้ยร้อน พอเติมแล้วก็ไม่ชนะครับเดี๋ยวจะต้องเอาสายยางมาดูดน้ำแล้วก็ถ่ายน้ำแล้ว เพราะว่ามันร้อนจัด เนี่ยครับ ไอน้ำมันออกจากนี่ ที่เห็นเป็นไอเนี่ยมันไม่ใช่ควันเป็นไอน้ำ ไอน้ำออก แล้วก็หัวเตาบนเตาอก็เตรียม ไม้เชื้อไฟเอาไว้เติม ไม่ค่อยได้เติมแล้วครับนี่ก็เชื้อไฟนะขอสมาภัยครับ เนี่ย นี่ก็ใช่หมดเลย ใส่เข้าไปเลย ใส่ไป3-4ใส่เล็กๆเนี่ยไป 3-4 อันแล้ว แล้วก็อันนี้ใส่ไป2 อันของผู้หญิงอย่างนั้นขอสมาภัยครับ ก็คือไอ้นี้ก็ถือว่ามันเป็น ขยะแล้วนะถือว่าเป็นขยะกันแล้วกันอย่าไปคิดว่ามันเป็นอะไร มันเป็นเชื้อไฟอ่ะ เชื้อไฟ ไฟก็ ต้องมาเติมอีกแล้ว เพราะว่าหมด แต่ถ่านร้อนอ่ะมันอยู่ในเตาอ่ะเยอะแล้วครับถ่านร้อนอ่ะ อก็จะพยายามเผาลึกๆแล้วไม่เผาตื้นๆ เผาลึกๆ เพราะว่าผู้ช่วยมาเขาเผาติดนี่เลยแล้วไฟลุก แรงมากเกินไป มันก็แลบออกหน้าเตา ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ครับเผาแค่อย่างนี้แหละเผาไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ในเตามันติดแล้ว มันติดแล้วแต่อย่าหยุดนะฝนตกอย่าหยุดนะถ้าหยุดเริ่มต้นใหม่เลย เริ่มต้นใหม่อีก ครับ เราเผาไปอย่างเงี้ยบ่มไปอย่างเงี้ย สำเร็จ พออย่างนี้ก็ถือว่าวันนี้เพิ่งเป็นวันที่3อะนะ ถ้าเผาจริงๆจังๆเผาอย่างเงี้ยนะจริงๆอ่ะอ๋อก็ว่าไม่เกิน3วันมันต้องได้ถ่านแล้ว นะครับเผาให้ ไอ้ไม้เชื้อไฟข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องให้มันลุกแรงขนาดนี้ก็ได้แต่ไอ้จากไกจังไอ้ ใจกลางเตาอะต้องหาขยะมาเยอะ พวกเศษไม้ใบไม้กิ่งไม้เล็กๆน้อยๆอะใส่เข้าไป แกบก็ได้ แกบยิ่งดีเลยนะทีนี้แกบมันก็ถ้าอ๋อไม่มีไงอ๋อไม่มีต้องไปซื้อถ้าซื้อมันก็ไม่คุ้ม อ๋อคิดว่ามันไม่ใช่แต่ถ้าเอามาทดลองก็จะทดลองให้ดูได้ ครับก็ทำเป็นแบบระบบ แก๊ส จากแกบ แก๊สจากแกบ หรือว่าเราจะเอาแกบโรยไปที่ไม้ที่เราจะเผาถ่านได้นะมันก็มีอีกวิธีหนึ่ง นะก็เคย เห็นไอ้เตา ไอ้เผาอิฐแดงอิฐมอนอ่ะนะเขาเอาแกบใส่ไปในอิฐเลยนะก้อนอิฐอ่ะแล้วก็จุดไฟมันก็จะค่อยๆลุก ค่อยๆบ่มไปเองนะบ่มไม้ให้สุกนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะวิธีสุดท้ายถ้ามันไม่ได้ถ่านหรือว่ามันได้ไม่ดีนะ เราหาแกบมาเลยครับแล้วก็โรยไปในไม้ในเตาอะนะโรยเข้าไปเลย โรยระหว่างไอ้ไม้ฟืนนั่นแหละโรยเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะเป็นแก๊สเผาไหม้ฟืนนั่นก็เป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็ดีที่สุดเลย นะครับ แกบมานะดีที่สุดเลย เผาเข้าไปเลย มันไม่มีวิธีเดียวแล้วมันมีเยอะทีนี้ว่าอ๋อจะทำให้มันง่ายแล้วก็ให้เข้าใจกัน ก็พัดลมเล็กมาช่วยเป่านิดหน่อย ก็คือเป่าคนนั่นแหละเมื่อกี้คนนั่งไง ก็เลยมาเป่าไปด้วยเลย แล้วก็ พัดลมโบโวเป่าความร้อนเข้าไปเพราะว่าหัวเตาอปิดแล้วไง อปิดแล้ว นะครับ ส่วนไอ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มไม้เดี๋ยวจะต้องตัก เดี๋ยวปิดไปก่อนก็ได้ จะอัดแก๊สอ๋อเมื่อกี้ลืมไปว่าทำไมแก๊สอมัน ในเตามันไม่พ่นต่ออมาเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้แก๊สมันก็โดนแย่ง ไปเปิดตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าแก๊สมันจะเข้าเตาไง พอแก๊สเข้าเตา ไอ้ท่อที่จุดรูๆแล้วก็ดับไปเลย นะเพราะว่าไปเปิดตรงนั้นซะแล้ว ครับ ตอนนี้เวลา5 โมงเช้า5 โมงครึ่งพอดี5 โมงครึ่งยังไม่ถึงครึ่งวันนะครับ เริ่มจุดจริงๆก็7 โมง 7 โมงก็จุดไม่แรงหรอกจุดนิดๆก่อน แล้วก็ได้ความร้อนแล้วประมาณ7 โมงครึ่งเริ่มความร้อนเยอะขึ้น นะครับ ตีซะว่า8 โมงก็8 โมงก็1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครึ่งแล้ว ครับ มีเพื่อน ท่านหนึ่งนะ ทำเตาเนี่ยแบบผ่าซีกถัง200 ลิตร2 ช่องแล้วก็มีปล่องควันทั้งหมด6 ปล่องให้ไฟแลบแบบซูเปอร์ซันทั้งหมด6 ปล่องแต่เขาใช้ถังผ่าซีกแล้วก็ให้แก๊สในเตาคลายตัวแล้วก็ช่วยลุกเข้าไป ถ้าอ๋อจำไม่ผิดนะเขาบอกว่า6 ชั่วโมง6 ชั่วโมง แก๊สพ่นละ6 ชั่วโมงแล้วก็พ่นไปอีกกี่ชั่วโมงไม่รู้นะ มันก็เป็นวิธีที่ดีนะ มันยังมีอีกหลายอย่างครับหลายอย่างที่ทำได้ ครับ อย่างนี้ก็ทำได้แต่มันช้าและมันเปลืองไม้ฟืน นะครับเปลืองเวลาครับ เราถ้าเราทำเป็นช่องเยอะๆอย่างของเขาอะช่องสำหรับจุดไฟอะเขามีทั้งหมด4 ช่องเลยเพราะว่าหน้าเตา2 ช่องหลังท้ายเตาอีก2 ช่องปล่องเลยเขามี6 ปล่องนะ อ๋อว่าถือว่าสุดยอดนะแบบนั้นก็สุดยอดนะครับ ความร้อนสุกถ่านสุกแน่นอนไม้ใหญ่สุกแน่นอน ครับ ก็อ๋อก็พยายามดูเขาด้วยนะครับแล้วก็มาดูเปรียบของเราว่าของเราเป็นยังไงไม่สุกแล้วก็อยากให้สุก ไวหรือว่าสุกช้าอยากให้เป็นยังไงนะครับ ระบบจะลงดีแล้วก็ประหยัดที่สุดประหยัดไม้ฟืนที่สุด ให้มากที่สุดทำยังไงมันก็คิดรอบด้านเลย สิ่งที่ทำให้ดู ทั้งหมดเนี่ยที่อทำให้ดูก็คือว่าปั้น เตาปั้นโดยตัวเองสรุปแล้วนะครับอไปดูคลิปที่ 12กับคลิปที่14นะไปดูแล้ว สรุป ที่อเลี้ยงขวดอะเลี้ยงใช้ขวดไปทั้งหมดเตาเนี่ยนะ ใช้ทั้งหมด 1,515 ใบ ใช้ขวด เบียร์นะขวดเบียร์ขวดเหล้าอ่ะ 1,515 ใบ ถ้าคิดว่าใบละบาท สมมุตินะถ้าคิดใบละบาทใบละบาทก็ 1,515 บาท แต่ขวดที่อใช้นะมันขายไม่ได้มันเอาขวดไอ้ที่ขายไม่ค่อยได้นั่นนะเอามาใช้ส่วนใหญ่ก็คือขวดเบียร์ที่เขาชั่งกิโลโลละ50 ตังค์อ่ะ อย่างนั้นอตีมูลค่าขวดของอว่าขวดใบละ50 สตังค์ถ้าใบละ50 สตังค์ 1,500 กว่าเนี่ย2 7 7 2 14 8 2 16ตีซะว่า8 ครึ่งหนึ่งของ 1,500 ก็คือ800ก็แสดงว่าใช้เงินในการซื้อขวดนะ800 บาทนะเกินแล้วนั่นน่ะเกินความจริงเพราะว่าที่จริงมันไม่ถึง800ไง เพราะขวด ให้ขวดใบละ50 สตางค์ครึ่งหนึ่งของจำนวนขวดก็800 บาท ถ้าไปซื้ออิฐแดง นี่เตาขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้อย่างน้อย 20,000 ก้อนถึง 25,000 ก้อนนะครับใช้อิฐแดงนะครับ ผิดกันไหม แล้วดินน่ะดินที่ใช้ในการย่ำอ่ะดินกับแกบซื้อแกบมา2เที่ยวเที่ยวละ200ก็หมดค่าแกบไป400 บาทครับ400 กว่าบาทนิดหน่อยค่าแกบอ่ะแต่ถ้าชาวนา ทำแกบได้เองนะเกี่ยวข้าวแล้วสีข้าวได้เองนะแกบได้เองฟรีเลยทีนี้ฟรีได้แกบฟรีใช้ แล้วส่วนปูนซีเมนต์นี่ ไปซื้อมามันไม่ถึง10 กระสอบหรอกครับ นะไม่ถึง10 กระสอบละกระสอบละ100อ่ะตีสักกระสอบละ100 10 กระสอบก็ เท่าไหร่เองพันบาท ใช่ไหม เนี่ยมูลค่าที่จะต้องลงทุนมากที่สุดก็คือถัง200 ลิตรนั่นแหละ ใบละ450 บาทนะครับไม่ถึง500นะตีซะว่าถ้าตี500นะตีเกินนะ510 ใบใช้10 ใบ 10 50ก็เป็น 5,000 บาท ในใช้ถังกับท่อเนี่ยนะ ท่อนี้ก็ซื้อมา 2,000 บาท2 ครั้งนะ ยังเหลือยังไม่หมดท่อยังไม่หมดเลยครับ ท่อใช้เส้นเดียวเลี้ยวเข้ามาเตาเนี่ยที่เปลืองที่สุดก็แค่ตรงนี้ นะโค้งมาแค่นี้ส่วนตรงที่เข้ามาในถังนี่ใช้สั้นๆเองครับศอกเดียว ใช้ศอกเดียวสั้นๆ แล้วก็มาถัง200 ลิตร2 ใบตรงนี้ นอกเตา ตั้ง2 ใบครึ่งนะนอนนี่ใบครึ่ง1 2 3 3 ใบ4 5 ใบครับ5 ใบแล้วก็ ผ่าซีกไป3 ใบ นะจริงๆไม่ถึง10 ใบด้วยหมดไปถังหมดไป8 ใบเองนะครับ ผ่าซีก2 ใบ8 9 ใบไม่ถึง10 ใบด้วยซ้ำ ครับ ถัง200 ลิตรไม่ถึง10 ใบด้วย นี่คือคิดเผื่อคนอื่นไงไม่ได้คิดว่า จะต้องประหยัดอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าใช้เงินนะมีครับ เงินมีแต่ทำเพื่ออะไรล่ะถ้าไปซื้อเข้ามาแล้วมาสอนคนชาวบ้าน นะมันได้ประโยชน์อะไรครับสอนให้คนประหยัดไงเป็นศูนย์เรียนรู้นะ ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สอนคนแต่ทีนี้ว่าสอนอย่างอื่นนะ คนเก่งๆเขาเยอะก็ ไม่ใช่ความคิดของไงเป็นความคิดที่ต้องเอามาจาก ในหลวงรัชกาลที่9บ้างนักปราชญ์ทั่วแผ่นดินนะ ส่วนใหญ่จะนักปราชญ์ทั่วแผ่นดินนะรวบรวมมาก็เอามาคิดทำศูนย์เรียนรู้ แต่การทำศูนย์เรียนรู้ การทำเตาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศูนย์เรียนรู้ไงก็คือว่า เป็นที่อคิดเองเลยประดิษฐ์เองคิดเอง ทำเอง คือทำเอง เกือบ 100% อ่ะนะ แต่ความคิด ของเพื่อนๆนะเอามารวบรวมกันนะไม่ใช่ว่าคิดคนเดียวหรอก เอามารวบรวมเอาความคิดคนอื่นมารวบรวมแล้วก็เป็น ไอเดียจุดประกายเนี่ยว่า เอาควันวนเข้าเตา ไม่ทำปล่องควันพ่นขึ้นฟ้าต่อไปแล้วเนี่ยไงนี่คือไม่พ่นขึ้น นะไอที่เห็นน่ะคือไอน้ำนะ ไม่มีแล้วครับควันที่พ่นไม่มีแล้วมันกลับเข้าไปเผาใหม่หมดทั้งหมด นั่นแหละ คือต้องเป็นอย่างนี้ เตาที่จะให้ทำให้ดู ที่มันมีควันเป็นบางช่วงก็คือว่าฟืนมันเปียกแล้วก็โหมใส่เข้าไปนั่นแหละเป็นควันแล้วก็ไม่ได้ปิดหัวถ้าปิดหัวถ้าก็จบ เผาไหม้ดีจบแล้วก็ กาน้ำมันก็ไม่ต้องจุดไฟตรงหัวจรวดนี้ก็ไม่ต้องจุดแล้ว นะจุดอาจจะจุดตอนแรกๆหรือจะไม่จุดเลยก็ได้ครับทำระบบดีๆก่อไฟแล้วก็ต่อปล่องนะให้ลึกเข้าไปในแล้วก็ก่อไฟจุดเดียวเลย นะต่อไปเดี๋ยวอทำงั้นแหละก็คือไม่ต้องมาใช้กาน้ำมันไม่ต้องใช้อะไรเนี้ย อันนี้เอาไว้เผื่อขาดเผื่อเหลือเฉย สุดท้ายระบบก็จะลดลงไป ก็จะให้มันพ่นเข้าไปนู่นนะ ที่จะใช้คือโบโวเนี่ยพัดลมเนี่ยดูดอากาศเนี่ยตัวเดียวนะแล้วเป่าปล่องให้ไปถึงสุดในนู่นเลยแล้วก็ไปก่อไฟลึกๆนู่นเลย ก็จบ เลยครับไม่ต้องมานั่งเผาควันตรงนี้เลยก็คือเผาควันจุดเดียวเลยภายในครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามให้กำลังใจอนะครับ ถ้ากดติดตามอก็มีกำลังใจครับคนมากด วันนี้ได้คน2คนโอ้ดีใจมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำอทำเพื่อไม่ได้ตัวเองอย่างเดียวนะ อจะค้นคว้าค้นคิดประดิษฐ์งานเรื่องพลังงานเนี่ย ยังมีอีกหลายอย่างเลย นะผลิตเรื่องพลังงานโดยตรงเนี่ย เอาพลังงานธรรมชาติเนี่ยชีวมวลเนี่ยธรรมชาติชีวะ นะ สิ่งที่มีชีวิตเอามาทำประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ